สวัสดีครับ Subscriber นะครับ Member Downline แล้วก็ผู้ใช้สินค้า แล้วก็ผู้ที่ไม่ใช้สินค้าทุกๆท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่อง AlwaysAllAround นะครับผมกับรายการที่มาทุกวันเสาร์นะครับ กับ Weekly All Around นะครับ เราจะได้ มาอัปเดตกันในเรื่องของข่าวสารที่เกิดขึ้นในธุรกิจ Amway นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมโปรโมชั่นต่างๆ ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยใช้สินค้า Amway มาก่อนนะครับ ก็จะได้รู้ว่าในธุรกิจ Amway เนี่ยเขาใช้สินค้ากันยังไง มีโปรโมชั่นกันยังไงนะครับ ส่วนคนที่ใช้สินค้าอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้สามารถวางแผนการซื้อสินค้าของตัวเองได้นะครับ โดยที่ รักษาผลประโยชน์ของ ตัวเองไว้ได้ให้มากที่สุดนะครับผม เพราะว่าธุรกิจ Amway เป็นธุรกิจที่แบบ สลับ ขยื่นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะ บางทีแบบโปรโมชั่นนู้นก็โผล่ขึ้นมา บางทีโปรโมชั่นนี้ก็มาแบบเป็นโปรไฟไหม้อะไรอย่างนี้เป็น flash deal อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่ไม่มีข้อมูลที่ทันเหตุทันการนะ ก็อาจจะต้องเป็นคนที่จ่ายแพงกว่านะครับ แล้วเราจะจ่ายแพงกว่าทำไมจริงไหมครับ ก็ผมก็คนดีคนเดิมนะครับ นักธุรกิจอเมริกาแพลตินัมนะครับ สุรตันตระกูลนะครับ ก็จะมา พาทุกท่านเข้าสู่ในข้อมูลของ พี วี All Round นะครับสำหรับอาทิตย์แรกของเดือนอย่างนี้นะครับผมเราก็มาดูกันว่าในเดือนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่เราสามารถจะซื้อหามาใช้นะครับ แล้วก็ สร้าง พี วี ให้เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะครับผมซึ่งคลิป พี วี All Round เนี่ยก็เหมาะทั้ง ที่จะ ให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถดูนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นของตัวเองนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะส่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเราส่งโปรโมชั่นไปเป็นหน้าๆเขาไม่ดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ข้อมูลโปรโมชั่นของ Amway เนี่ยเขาเขียนละเอียดมากนะครับ พอเขียนออกมาตัวมัน เท่ามดเลยครับนิดเดียวนะฮะลูกค้าบางคนเห็นแล้วก็ตาลายนะครับ ถ้าส่งคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนอ่านโปรโมชั่นให้กับทุกๆท่านได้ฟังเองนะครับผมแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง AlwaysAllAround ไว้นะครับ ผมก็ช่องนี้จะเป็นช่องที่อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสาร แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวแนวคิดมุมมองธุรกิจที่เกิดขึ้นในธุรกิจ Amway นะครับผมก็ ผมทำธุรกิจ Amway มาปีนี้ก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมก็ มีมุมมองอะไรของนักธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะครับ หรือว่ามีมุมมองอะไรที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังใน channel นี้นะครับผมแล้วก็ ในยุคนี้สมัยนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเวลามานั่งอ่านพวก ข้อมูลที่เป็น text แล้วนะครับผมชีวิตของหลายๆคนก็จะใช้วิธีการใช้หูฟังไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะครับผมช่องนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์นะครับผมสำหรับคนที่ ได้รับนิตยสาร Achieve ทุกๆเดือนนะครับแต่ไม่มีเวลาที่จะสามารถนั่งอ่านนิตยสาร Achieve ได้ครบทั้งเล่มนะครับผมผมก็จะทำหน้าที่ในการอ่านมานะครับแล้วก็มาเล่าต่อให้ฟังในคลิปที่จะมาทุกวันเสาร์ สิบโมงนะครับของเดือนนะฮะโดยที่ สัปดาห์แรกของเดือนนะครับก็จะมากับ พี วี All Round นะครับผมเป็นเรื่องของ อะไรก็ตามที่มันจะเกี่ยวกับ พี วี นะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของสินค้าออกใหม่ หรือว่าสินค้าที่กำลังจะขายใหม่หรือว่าโปรโมชั่นที่จะขายในเดือนนี้นะครับผมอ่ะ เราถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมเราก็ไปดูกันว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับ พี วี ของเราในเดือนนี้บ้างนะครับเรื่องแรกที่เราจะต้องประกาศกันเลยนะครับก็เป็น ข่าวล่ามาเร็วนะครับเป็นข่าวด่วนนะฮะก็คือเป็นเรื่องของ การข่าวสารของการปรับอัตรา พี วี บี วี ใหม่นะครับซึ่งเกี่ยวกับ พี วี ของเราโดยตรงเลยเนาะ ก็คือเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับสินค้า Amway เนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับผมหลายๆท่านก็คงจะ เห็นความจำเป็นนะครับใครที่ทำธุรกิจอยู่ใครที่มีกิจการของตัวเองนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่มขึ้นของต้นทุนนะครับที่เกิดจาก ความเปลี่ยนแปลงเป็น after shock จากโควิดนะ ธุรกิจ Amway เองเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะรักษาระดับราคาของสินค้าเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะครับผมซึ่งเนื่องจากเราอ่ะมีวัตถุดิบส่วนใหญ่ออกมาจากฟาร์มของเราเองนะครับก็คือฟาร์มนิวทริไลท์นะครับเราก็คือ ได้รับผลกระทบจากราคาเนี่ยหลังจากบริษัทอื่นๆซึ่งมีการรับวัตถุดิบจาก chain ของธุรกิจอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นต้องไปซื้อธุรกิจไปต้องไปซื้อวัตถุดิบมาจากธุรกิจ ผลิตวัตถุดิบตัวอื่นๆนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบจาก ราคาเนี่ยเร็วกว่านะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับธุรกิจ Amway ก็ไม่ใช่ stand alone นะเราก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าเองได้ไม่สามารถผลิตน้ำมันเองได้นะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลกระทบของราคาเนี่ยมันก็ต้องมามาถึงไม่ช้าก็เร็วนะครับผมซึ่งเดือนมกราคมเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับราคาในหลายๆส่วนเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ชุดไส้กรองหรือว่าพวกเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศนะครับทั้งสกายแล้วก็ eSpring นะครับผมก็จะมีการปรับราคาขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ส่วน Nutrilite Artistry นะครับมีลักษณะการผลิตคล้ายๆกันมีการเอาวัตถุดิบมาจากแหล่งเดียวกันนะครับผมก็มีผลกระทบนะครับปรับราคาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Glister Satinic จี เอ็น เอช นะครับ Alano Persu พวกนี้มีการรับวัตถุดิบส่วนหนึ่งมาจาก นอกบริษัทนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบส่วนหนึ่งเป็นของในบริษัทนะครับก็มีการปรับราคาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ของ Amway Home หลายๆตัวนะครับก็ปรับราคาขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Amway Home เนี่ยนะครับ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยมันมีเรื่องของการปรับราคาไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะเป็นการปรับราคาลงนะครับผม ทำให้สินค้า Amway Home เนี่ยมันมีราคาที่ถูกกว่าสินค้าตัวอื่นๆอยู่มาก นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงโปรโมชั่นนั้นเนี่ยก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนื่องจาก Home เนี่ยมีราคาที่ต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ในหมวดอื่นๆอยู่มากเนี่ยนะครับ เวลาเขาปรับราคาขึ้นเนี่ยก็เลยปรับราคาขึ้นเยอะกว่าผลิตภัณฑ์ในส่วนอื่นๆนะครับผมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสมเหตุสมผลเนาะในฐานะที่ผมเห็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็ทั้งทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันของสินค้าในหมวดนี้นะครับผมผมก็เลยบอกว่า คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าในราคาที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นมาไม่เยอะนะครับผมถ้าเทียบกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองคิดดูกันเครื่องกรองอากาศเนี่ยราคา สี่หมื่น ใช่ไหมครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่น เนี่ยก็เป็นเงินจำนวนเยอะแล้วนะครับถ้าเทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสองร้อยนะครับผมเพราะ แอล โอ ซี ปัจจุบันนี้ก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับไม่ถึงสามร้อยบาท นะครับ ก็ บริษัท Amway เนี่ยผมเชื่อว่าผมมั่นใจว่านะครับเขาปรับราคาในปริมาณที่จำเป็นเนาะไม่ใช่แบบปรับราคาทีนึงก็โอ้โหเอากำไรฟันเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าเขาปรับราคาเฉพาะ ในในจุดที่สมเหตุสมผลนะปรับราคาเท่าที่จำเป็นนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับอัตราส่วน พี วี บี วี ใหม่ด้วยนะครับผมอย่างปัจจุบันเนี้ยก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ เงินสามบาท ที่คุณมียอดซื้อนะครับไม่ว่าจะซื้อเองหรือลูกค้าซื้อก็ตามนะครับจะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่ง พี วี แต่ว่าตอนนี้แต่ว่าในเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นสาม บาทกับอีกยี่สิบสามสตางค์ถึงจะเท่ากับหนึ่ง พี วี นะครับผม ก็ เอ่อถ้ามองอย่างนี้นะครับก็เหมือนจะ ขึ้นจาก ปกติก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะได้ พี วี ยากขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยนะครับเวลาเราได้ พี วี ยากขึ้นเนี่ยพอเวลา พี วี มันคูณกลับไปเป็นเงินที่เราจะได้เป็นรายได้เนี่ยนะครับมันก็มากขึ้นด้วยนะครับผม ทำ พี วี ยากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ก็เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่มี กลุ่มธุรกิจกลุ่มลูกค้าที่ใช้สินค้าอยู่แล้วนะครับก็สามารถมองได้ว่า Amway ก็เพิ่มรายได้ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับส่วนใครที่กำลังพยายามที่กำลังเริ่มต้นสร้างธุรกิจอยู่นะครับผมก็เชื่อว่า ถึงจะมีการขึ้นราคาแล้วแต่ด้วยความเข้มข้นของสินค้า Amway นะครับด้วย ประสิทธิภาพในการผลิตนะครับเราก็ยังได้คุณภาพที่ เหนือกว่าสินค้าท้องตลาดอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ในอาชีพเล่มนี้นะครับก็มีรายละเอียดของทุกๆอย่างเลยนะครับสินค้าตัวไหนจะขึ้นราคาบ้างสินค้าตัวไหนจะไม่ขึ้นราคาบ้างนะครับก็ มีลิสต์อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าผมจะอ่านทุกทุกอย่างในหน้านี้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นการกินเวลามากเกินไปนะครับก็ถ้า เอ่อท่านเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นเอ่อสมาชิกผู้ใช้สินค้านะครับที่ไม่ได้สนใจรายละเอียดแบบเน้นๆเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะครับก็ พอจะรับรู้ไว้ว่าในเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีการปรับราคาขึ้นเอาประมาณนี้ก็พอนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านต้องการรายละเอียดที่เป็นเฉพาะเจาะจงเลยว่าเออตัวไหนขึ้นบ้างนะครับก็สามารถ หาอ่านได้ในอาชีพเล่มปัจจุบันนะครับผม เรื่องต่อมานะครับอ่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องของโปรโมชั่นกันบ้างนะครับอ่ะโปรโมชั่นแรกที่เราจะเจอกันเลยนะครับก็คือเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของ Exact Fit Cushion Foundation นะครับก็คือเป็นรองพื้นนะครับเป็นรองพื้นแบบเหลวนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าเหลวก็ไม่เชิงนะครับเป็นรองพื้นที่เอ่อพอเอาแป้งพัฟแตะปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมีน้ำยารองพื้นอยู่นะฮะแล้วก็ซึมผ่านฟองน้ำขึ้นมาครับแล้วก็ใช้รองพื้นนะครับ ก็ ง่ายๆเลยครับก็คือซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งนะครับผิว glow ข้ามปีนะครับจะกี่ปาร์ตี้ก็พร้อมนะครับคือเขากะจะให้เราแบบ รองพื้นไปปาร์ตี้ตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกวันหนึ่งเลยนะครับผมก็ ซื้อรหัสใดก็ได้นะครับคำว่ารหัสใดก็ได้ก็คือหมายว่าซื้อสีไหนก็ได้นั่นเองนะครับมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็จะแถมฟรี เอ่ออีกหนึ่งชิ้นรหัสใดก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งเอ่อสามารถ ขอของแถมเป็นสีเดียวกันก็ได้หรือว่าขอของแถมเป็นคนละสีก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้นะครับหาคนหารครับ คือถ้าเราเอ่อใช้อยู่แล้วสีนึงแล้วเราไม่ต้องการจะตุนใช่ไหมครับลองสะกิดสะกิดเพื่อนว่าเฮ้ยสนใจ Exact Fit Foundation ไหมเป็นรองพื้นแบบนี้แบบนี้นะถ้าท่านใช้อยู่แล้วก็อาจจะแบ่งให้เพื่อนลองใช้ดูก็ได้นะครับผม ถ้าเพื่อนโอเคก็รวมราคากันนะครับทุกคนก็ทั้งสองคนก็จะได้ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับผมหรือว่า ถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วแล้วชอบนะครับเราก็อยากจะแบบตุนไว้ใช้ยาวๆนะครับโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับ Atmosphere Drive นะครับผมในสภาวะที่ความกดอากาศต่ำเอ้ยความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำแบบนี้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลอยลงต่ำนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องโรคปอดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ใครที่ใช้รถนะครับเปิดประตูรถปุ๊บฝุ่นก็จะทะลักเข้าไปในรถใช่ไหมครับแล้วก็ปิดประตูนะครับพอปิดประตูปุ๊บท่านก็ต้องอยู่กับฝุ่นที่อยู่ในรถนะครับไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับผมใครที่อยากจะ รอดพ้นจากชีวิตแบบนี้นะครับรวมถึงพาให้คนที่อยู่ในรถคันเดียวกับท่านรอดพ้นไปด้วยนะครับเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Drive นะครับลดราคาจาก หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท พร้อมกับโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับกี่เดือนก็แล้วแต่บัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดของท่านจะอำนวยนะครับผมแต่ว่าสูงสุดก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผม ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผ่อนเดือนละห้าร้อยเองนะฮะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่มีใช้ก็แนะนำนะครับเพราะว่า เครื่องกรองอากาศในรถยนต์เนี่ย ในท้องตลาดเนี่ยยังไม่ค่อยมีตัวเลือกมากนักนะครับผมเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับรถยนต์ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเพื่อปกป้องครอบครัวที่ใช้รถด้วยกันนะครับหรือว่าการเพิ่มมูลค่าให้กับ การ spoil แฟนนะฮะแบบบางคนใช้รถขับไปรับแฟนตอนนี้กำลังจีบกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับผม การที่เรามีเครื่องกรองอากาศในรถยนต์เนี่ยก็ทำให้เราดูหรูหราภูมิฐานนะครับดู เป็นผู้ชายที่มีวิสัยทัศน์นะครับสามารถปกป้อง สุขภาพแล้วก็สวัสดิภาพของเธอได้ในอนาคตอะไรเงี้ยนะครับอาจจะทำให้ โอกาสการจีบติดสูงขึ้นนะครับผมก็ Atmosphere Drive นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นต่อไปนะครับเป็นโปรโมชั่นของ Plant to Table นะครับผมก็คือ ซื้อผลิตภัณฑ์ Plant to Table ใดๆก็ตามนะครับครบแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าต้องซื้อในใบเสร็จเดียวเนาะถ้าซื้อแบบแยกใบเสร็จกันอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำแบบนั้นทำไมนะฮะก็จะไม่ได้โปรโมชั่นนี้นะครับผมก็ซื้อครบแปดร้อยห้าสิบบาทปุ๊บเนี่ยเราจะได้กระเป๋าผ้า Plant to Table นะครับสำหรับการผลิตของ Nutrilite นะครับบอกเลยว่ากระเป๋าผ้านี้เย็บอย่างดีนะครับใส่เครื่องกรองน้ำก็ไม่ขาดนะฮะโหเย็บเหนียวมากนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็น Limited Edition ของ Nutrilite นะครับผมแล้วก็ ตกน้ำไม่ไหลตกตกน้ำไม่ไหลนะครับตกไฟไม่เหลือนะครับสำหรับกระเป๋าแบบนี้นะครับ ก็ ซื้อครบก็แถมกันไปเลยนะครับได้กันง่ายๆนะครับผม สำหรับ Plant to Table เนี่ยสินค้าที่ผมแนะนำนะเป็นชาครับชาทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาขาวผสมแก้งฮวยนะครับหรือว่าตัวชาอูหลงผสมโสมนะครับคือผมผมชอบชาของ Plant to Table เพราะว่ามันชงสะดวกดีนะครับหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยก็จะชินกับชาที่เป็นใบชาอบแห้งใช่ไหมครับก็คือเป็นชาจีนเนาะแบบจีนแท้ๆเลยนะครับ กับชาที่มาในถุงชงแบบ ลิปตัน อะไรแบบนี้นะครับทไวนิ่งอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่า Plant to Table เนี่ยชาของเขาเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้ขมปีเหมือนชาที่ออกมาจากใบชานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ชงเสร็จปุ๊บก็ต้องหาที่ทิ้งถุงเหมือนกับ ชาที่มาจากทไวนิ่งหรือเอ่อลิปตันนะครับผม พอมันอยู่ตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้รสชาติที่พอจะกินง่าย เหมือนกับ ชาแบบชาถุงลิปตันนะครับแต่ในทางกลับกันก็ เป็นชาที่พกพาง่ายเหมือนกับชาที่เป็นใบๆนะครับก็คือพกติดตัวไปแล้วก็พอเทผงชาของ Nutrilite Plant to Table เนี่ยลงไปในน้ำร้อนปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็เอาช้อนคนนิดหน่อยก็สามารถดื่มได้เลยโดยไม่ต้องหาถังขยะเพื่อจะทิ้งไอ้ถุงชาได้ชงแล้วนะครับผมแล้วก็รสชาติก็ ยังอยู่ใน limit ที่ เอ่อเป็นชาสำหรับมือใหม่นะครับไม่ได้ขมปี๋ขนาดนั้นนะครับก็คือพอจะได้กลิ่นชาแต่ว่ารสก็ไม่ได้แบบ hardcore เป็นชาชาเหมือนแบบชาอูหลงจริงๆนะครับผม ก็ มือใหม่หัดทานชานะครับก็ลองดูได้นะครับเริ่มจำหน่ายก็สองธันวาคมนะครับโปรโมชั่นในหน้านี้เริ่มที่เอ่อสำหรับแพลทินัมนะครับเริ่มซื้อได้สองธันวาคมนะครับสำหรับนักธุรกิจทั่วไปก็สามารถซื้อได้วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็คือห้าธันวาคมก็เริ่มซื้อได้ละ safe safe นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่แถมสินค้า limited นะครับก็คือเหมือนกับว่า ในอนาคตเนี่ย Amway เนี่ยจะมีสินค้าตัวใหม่ๆนะครับที่จะมีการนำเข้ามาขายทีนี้เขาก็ต้องมีการลองตลาดก่อนใช่ไหมครับ การลองตลาดของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในลักษณะของสินค้า Limited ก็คือมาในลักษณะของสินค้าที่มาใน packaging ที่เล็กกว่าสินค้าปกตินะครับผมแล้วก็เปิดโอกาสให้นักธุรกิจหรือ member ที่สนใจเนี่ยสามารถซื้อไปลองใช้ได้นะครับโดยการซื้อโปรโมชั่นแล้วก็จะแถมสินค้าลองใช้ตัวนี้มาเป็นโปรโมชั่นให้กับโปรโมชั่นใหญ่นะครับผมซึ่งรอบนี้เราก็จะมีกันแดดของ จี เอ็น เอช นะครับผมแล้วก็มีน้ำยาล้างมือของ จี เอ็น เอช นะครับผมซึ่ง หลายๆคนเนี่ยผมเห็นนะครับก็คือเหมือนกับว่า เวลาที่ต้องการจะล้างมือในห้องน้ำแบบมือมันหรืออะไรอย่างนี้มาเฉยๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยตัว จี เอ็น เอช ไม่มีผลิตภัณฑ์ล้างมือนะครับผมเราก็จะใช้สบู่ที่ใช้ในการอาบน้ำนะครับราดใส่มือนะครับจะร้อยจะมากอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ถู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 แล้วก็เอาน้ำล้างออกไปใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนั่นอ่ะเปลืองปริมาณสบู่มากๆเลยนะครับเพราะสบู่ที่เราเทล้างมือครับจริงๆเราสามารถเทใส่ฟองน้ำและอาบน้ำได้ครั้งหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่ง เอ่อ จี เอ็น เอช เนี่ยก็กำลังจะออกสบู่ที่มาเป็นสูตร ทรี in วัน แบบเหลวนะครับซึ่งสามารถฆ่าแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียได้ดีนะครับ ออกมาเป็นสบู่เหลวที่ผสมมาในปริมาณที่เหมาะสมเลยนะครับก็คือหนึ่งกดเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เหมาะสมในการล้างมือหนึ่งครั้งนะครับผม กับตัวกันแดดที่มากับ จี เอ็น เอช นะครับผมซึ่งผมเนี่ย ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะต้องลองกันดูนะครับแต่ว่า เนื่องจาก จี เอ็น เอช เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสบู่อาบน้ำหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของผิวกายเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ากันแดดตัวนี้จะออกแบบมาในลักษณะของ water base ก็คือไม่เหนียวนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยมี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ แล้วก็มี พี เอ Quad Plus ด้วยนะครับ พี เอ Quad Plus เนี่ยมันจะออกแบบมาในเรื่องของการป้องกันผิวจากเรื่องของความ ร้อนนะครับก็คือทำให้ผิวไม่ไหม้นะครับไม่มีอาการ burn นะครับแต่ในทางกลับกันก็คือพอมันมีสี่บวกเนี่ยมันก็สามารถป้องกันในเรื่องของแสงแดดที่ทำให้ผิวแก่ลงได้ด้วยนะครับก็คือได้ทั้ง aging แล้วก็ได้ทั้ง burning นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ผมมั่นใจในเรื่องของการ protection อยู่แล้วแหละในเรื่องของการป้องกันนะครับแต่ในในวินาทีนี้เราต้องดูกันว่ากลิ่นเป็นยังไงผิวสัมผัสลื่นไหมทาแล้วเหนียวหรือเปล่านะครับผม ใครที่ต้องการจะลองผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะเข้ามานำที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยสองตัวนี้นะครับก่อนใครในประเทศนี้เลยนะครับก็ต้องซื้อโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นนี้ก็คือซื้อกลุ่ม self นะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับอาราโนโลชั่น เอ่อเพอร์ซูเจนเจลนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวของเราเนี่ยนะครับอะไรที่มันทาในตัวใช้ในตัวนะครับสบู่น้ำผึ้งสบู่ three in one สเปรย์ระงับกลิ่นกายเนี่ยนะครับ ครบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยนะครับก็จะ ได้แถมทั้งสองอย่างเลยนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทฟรีนะครับก็ ซื้อได้คนทั่วไปก็ซื้อได้วันที่ห้าธันวานะครับใครที่สนใจอยากจะลองกันแดดสูตรใหม่นะครับหรือว่าใครที่สนใจอยากจะลองความหอมแล้วก็ความสะอาดของ สบู่ จี เอ็น เอช Protect ล้างมือเนี่ยนะครับก็ ลองได้เลยนะครับซื้อวันที่ห้านะครับลองกันได้ก่อนเลยนะครับก่อนใครในประเทศนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใครตอนนี้ที่กำลังออกกำลังกายอยู่กำลังอยากจะมีซิกแพคอยากจะสร้างกล้ามเนื้อรับปีใหม่นะครับอยากจะอวดหุ่นสวยรับปีใหม่นะครับตอนนี้ก็ Essential Amino Acid นะครับเป็นโปรตีนที่ จำเป็นสำหรับการออกกำลังกายรักษากล้ามเนื้อไว้ไม่ให้หายนะครับผมก็ซื้อสามชิ้น สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็จะแถมฟรีหนึ่งชิ้นฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเพราะว่าไหนๆคือคือถ้าเราจะกินเรากินอยู่แล้วครับซื้อของที่เรากินแล้วแถมของที่เรากินมาด้วยเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าไม่แตกวงนะครับผมยังไงก็ซื้อแล้วก็คุ้มค่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมขายวันที่ห้าเป็นวันทั่วไปเหมือนกันนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นถัดไปก็จะเป็นโปรโมชั่นที่ เป็นโปรโมชั่นธรรมดาธรรมดานะครับลงมานะครับก็คือเป็นซื้อกาแฟแอมฟี่เลสแคลนะครับผสมสารสกัดจากถั่วขาวหรือผสม L-Carnitine ก็ได้นะครับสีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับครบสองแพ็คมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับจะแถมฟรีหนึ่งแพ็ครสใดก็ได้นะครับ ใครที่เอ่อชอบเป็น L-Carnitine ก็อาจจะเอาเอา L-Carnitine ทั้งสามห่อเลยก็คือเหมือนกับซื้อสองแถมหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ รักรสไหนชอบรสไหนก็สามารถไปซื้อ เก็บไว้ในสต็อกได้นะครับผม แล้วก็ถัดไปเป็นโปรโมชั่นที่ผมชอบมากนะครับเป็นโปรโมชั่นกระดาษทิชชู่ pop-up นะครับของเอ่อ Grace นะฮะผมชอบรุ่นนี้มากกว่ารุ่นม้วนนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับซับน้ำดีแล้วก็ดึงได้ง่ายนะครับผมเวลาโปรโมชั่นนี้มาทีไรผมจะซื้อแบบสิบ Pro สิบสอง Pro อะไรเงี้ยนะครับก็คือซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้หนึ่งรอบปีเลยนะครับ กระดาษ pop-up มันทำไมผมถึงชอบเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ต้องหา เอ่อกล่องหรือว่าหาแกนอะไรมาเสียบมันเอาไว้นะครับแล้วก็ เวลาเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือแค่ซองพลาสติกของมันนะครับที่เราสามารถทิ้งได้ง่ายเลยนะครับ ก็ พอเวลาเป็น pop-up เนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้กระดาษทิชชู่ในปริมาณเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับพอใช้ ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าความหนาของปริมาณกระดาษทิชชู่ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยมัน เอ่อมันมันแน่นดีนะครับรู้สึกว่ามันเยอะดีนะครับหนึ่งห่อก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นเลยทีเดียวนะครับแต่แต่ราคาแค่สามสิบสามบาทเออ คุ้มมากเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ ตัวด้านล่างลงมานะครับเป็นเซ็ตถุงผ้านะครับห้าสีนะครับ ซื้อห้าใบ ห้าสีนะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็จะได้สติกเกอร์ Happy New Year หนึ่งชุด สติกเกอร์ Happy New Year เนี่ยก็สามารถเอาไปติดที่บ้านลูกค้าได้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเขาไม่ลืมเรานะเพราะว่าเวลาเราไม่ได้เยี่ยมลูกค้านานๆนะครับบางทีเขาลืมไปว่ามีนักธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยบริการเขาอยู่นะครับก็ ปกติแล้วผมจะเห็นนักธุรกิจหลายๆคนเนี่ยทำเป็นสติกเกอร์เนี่ยไปติดให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำยังไม่มีสติกเกอร์ของตัวเองนะครับสติกเกอร์พวกนี้ Amway ก็ผลิตขึ้นมาเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อเสริมเสริมภาพลักษณ์ของนักธุรกิจนะครับที่ทำให้เราสามารถเราไปติดให้กับบ้านของลูกค้าได้นะครับผมซึ่งโปรโมชั่นในเดือนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับก็หลายๆคนก็สนใจโปรโมชั่นนะอย่างลูกค้าผมหลายๆคนก็รอซื้อ Drive อยู่นะครับก็เดี๋ยวเดือนนี้ก็เราก็จะไปบริการติดตั้งให้ที่บ้านนะครับผม ส่วนลูกค้าหลายๆคนก็ใช้เป็นตัว body อยู่แล้วนะครับผมก็จะ นำเสนอเรื่องของสินค้า limited ที่เขาจะได้ลองใช้นะครับผม คือสินค้า Amway เนี่ยมันโปรโมชั่นเนี่ยนะครับมันจะต้องทำล่วงหน้าเนาะอันนี้ผมพูดถึงในฐานะนักธุรกิจด้วยกันนะผมพูดให้กับนักธุรกิจด้วยกันฟังนะครับคือโปรโมชั่นเนี่ย ปกติแล้วมันต้องทำล่วงหน้านะครับผมแล้วก็มีการจดบันทึกไว้ว่าลูกค้าคนไหนใช้โปรโมชั่นตัวไหนชอบนะครับ แล้วก็พอเวลาโปรโมชั่นมาเนี่ยนะครับเราถึงจะเอาโปรโมชั่นเนี่ยไปเสนอกับลูกค้าได้ถูกต้องนะครับแหมถ้าเกิดแบบ โปรโมชั่นมาปุ๊บเราค่อยโซโล่อย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าน้อยคนที่จะสามารถแบบเห็นโปรโมชั่นปุ๊บตัดสินใจได้เลยนะครับผมก็ แม้จะมีโปรโมชั่นหรือไม่มีนะครับก็อย่าลืมแนะนำสินค้าที่ตัวเราอ่ะใช้แล้วชอบเนี่ยครับให้กับลูกค้าหรือว่าให้กับ downline ด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้ง่ายที่สุดที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ก็คือใช้ชอบแล้วก็บอกต่อนะครับผม ง่ายมากนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้นะครับก็คือการพูดความจริง นะครับเราใช้สินค้าตัวนี้ เราชอบมันเพราะอะไรก็ไปเล่าต่อให้ลูกค้าฟังนะครับถ้าเรากับลูกค้าเป็นคนที่คิดเห็นคล้ายๆกันชอบในสิ่งเดียวกันนะครับเขาก็จะอยู่เป็นลูกค้าประจำของเรานั่นเองนะครับผมโฟกัสในเรื่องของคือเนื่องจากสินคือเนื่องจากยอดธุรกิจในธุรกิจ Amway เนี่ยนะครับมัน reset ทุกวันที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโฟกัสเรื่องยอดนะครับ ความสำเร็จของเราจะอยู่กับเราแค่หนึ่งเดือนแต่ถ้าเราโฟกัสที่คนนะครับโฟกัสที่ความพึงพอใจของการใช้สินค้าของลูกค้า โฟกัสเรื่องของประสบการณ์การใช้สินค้าที่ดีของลูกค้านะครับคนจะอยู่กับเราไปตลอด ตลอดกาลนะครับผมแล้วก็ยอดถ้าถ้าเรามีคนเนี่ยมันก็เหมือนกับต้นไม้ที่มีผลนะครับ วันนี้ถ้าเราเดินเข้าไปในป่าแล้วเราเจอผลไม้หล่นอยู่บนพื้นเนี่ยครับไม่ว่าเราจะเจอมันเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถไว้วางใจได้ว่าครั้งหน้าที่เราเดินเข้ามาในป่าเราจะได้ผลไม้ออกไปกินอีกนะครับมันต่างกับการที่เราเดินเข้าไปในป่าเนี่ยแล้วเราเจอกับต้นไม้ที่มีผล นะครับเราเก็บผลลงจากต้นไม้ปุ๊บเราก็รู้ว่าโอกาสหน้าที่เรามาเนี่ยต้นไม้ต้นนี้จะให้ผลกับเราได้ใหม่ หน้าที่ของเราคือบำรุงดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้ยืนต้นเพื่อที่มันสามารถจะออกผลให้กับเราได้ในครั้งหน้านะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจ Amway เนี่ยการเปิด ไลน์สินค้าใหม่ๆให้กับลูกค้าหรือ downline เนี่ยนะครับ มีความสำคัญกับธุรกิจมากกว่าการขายเองซะอีกนะครับ เพราะนั้นก็ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่เห็นผลประโยชน์ของลูกค้ามากกว่าเรื่องของยอดขายหรือยอดซื้อนะครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจ แอมเวย์ ของคุณเนี่ยนะครับ แตกต่างจาก ธุรกิจอื่นๆ ที่อาจจะโฟกัสแต่ยอดขายอย่างเดียวนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ พี วี All Round เป็นไงบ้างนะครับ ก็ขอให้เดือนนี้นะครับ นักธุรกิจทุกคนนะครับ member ทุกคนนะครับ มี เอ่อ พี วี ในองค์กรที่เติบโตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ กับ Success All Round ครับ เราจะมาดูกันว่าในธุรกิจ Amway นะครับ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีใครที่ประสบความสำเร็จสูงขึ้นไปบ้าง เป็นตัวอย่างให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ เขามีพื้นเพมาจากไหน เขาทำธุรกิจยังไงถึงประสบความสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวเราจะมากลับมากันในอาทิตย์ถัดไปนะครับ กับ Success All Round ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ